ใช่ค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะพาจัสตินไปดูผู้ชายที่ Feel Feel เขาใหญ่กันนะคะจัสติน เราไปเที่ยวไหนวันนี้ เออ
ไปฟิว อากาศร้อนเหรออากาศดีเปล่า
กินเตาโหอ้อนตามร้านอาหารเลยนะคะทุกคนบาร์บีคิวน่าทานไหมทุกคนโอ้โห วิวสวยมาก
สวยมากจริงๆอ่ะ อยากอยู่ที่นี่เป็นเดือนเลย
<laughs>
<laughs>
ระหว่างกินเป๊ปซี่กับไปดูผอชอเนี่ยแกจะเอาอะไร อยากไปที่ไหนล่ะ นี่แกจะไปกี่รอบเนี่ย ไปที่อื่นบ้างสิลูกที่อื่นก็สวยเหมือนกัน ถามอีกรอบ แม่ถามอีกรอบ Feel Feel ก็ Feel Feel
Okay.
ที่ที่จัสตินชอบที่สุดนะคะก็คือ Feel Feel ไปเที่ยวไหนก็จะไปแต่ Feel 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 โอเค Feel Feel เขาใหญ่ let's go
เที่ยวมาเที่ยวลูก
ใช่ค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะพาจัสตินไปดูผู้ชายที่ Feel Feel เขาใหญ่กันนะคะวันนี้จะแตกต่างกับทุกรอบนะคะเพราะว่ารอบนี้เราไปกันเวลากลางคืนนะคะทุกคนซึ่งไม่ใช่เวลากลางวันเพราะว่าหยุดวันพุธเราก็เลยไปตั้งแต่คืนวันอังคารเลยนะคะทุกคนโอเคแล้วก็มีเพื่อนป๊าป๊าไปด้วยไปรอบนี้ต้องสนุกแน่นอนนะคะทุกคนเพราะว่าเพื่อนป๊าป๊าไปกันเยอะมากเที่ยววันเดียวพอไหมเลิก
ๆจ้า
จ้า Feel Feel เขาใหญ่ค่ะ let's go
See you.
จัสติน เราไปเที่ยวไหนวันนี้ เออ
ไปฟิว อากาศร้อนเหรออากาศดีเปล่า
อากาศดีไหมลูก Feel Feel อ่ะ พอมันเห็นกล้องจ่อแล้วมันเงียบแล้ว
อยากไปเที่ยวเหรอ
ไปไหนไทเกอร์
เจ้าจ๋า จะไปเที่ยวเหรอ อยากอยากอ๋ออยากอยาก <laughs> อยากไปเที่ยว
อยากไปเที่ยว หมดละ วันนี้เราจะไปไหนกัน ไปเที่ยวไหม
พี่อันนี้เรียกว่าอะไรฟิวฟิว ฟิวฟิว
พูดไม่หยุดเลยทางนั้นอะ
จะไปเที่ยวกันสนุกกัน
ดูสิรอป๊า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 ไปกินข้าว มาละมาละป๊าป๊ามาละข้าวต้มกุ้ยเอ่ยอาหารไทยเอ่ยก็ไม่กิน ต้องกินเบอร์เกอร์คิงเท่านั้น เออป๊าป๊า
เอ้ยป๊าป๊าอิ่มแล้ว
เออ
Okay.
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวต้มกุ้ยก่อนตอนนี้ก็คือขับออกมาตอนนี้ถึงสระบุรีแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปหาแวะกินอะไรแถวสระบุรีก็คือนุ่นจะหาข้าวต้มกุ้ยกินนะคะไป let's go
Let's go.
ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีร้านอาหารซะแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลาเที่ยงคืนพอดีเป๊ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราสั่งอาหารกันก่อนนะคะกินเตาโหอ้อนกลางร้านอาหารเลยนะคะทุกคนไปดูฝั่งไทเกอร์ซิไทเกอร์กับลิซ่าแล้วลิซ่าเป็นอะไรฮะ มองหน้าแม่ทำไมอย่างนั้น เดี๋ยวเรารอข้าวก่อน
อ่าง่วงนอนอ่ะทุกคนอยากทิ้งโรงแรมเร็ว
ตอนนี้เราก็เหลืออีกสิบแปดกิโลเมตรนะคะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งครึ่ง จัสตินก็อยู่กับป๊าป๊านะคะหน้าขาวลอยมาเลย
ๆเห็นดูแล้วเหรอ
ดูสิดูจัสตินดิโอ้โห นั่งหลับกันหมดแล้วสงสารลูกแม
แต่สงสารปอปอมากกว่าขับรถเป็นสามสี่ชั่วโมง
่ ป๊าป๊าก็ขับรถ ก็พาจัสตินมาดูผู้ชายที่เขาใหญ่ใช่ไหม
อืม
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวถ้าถึงบ้านอนุนถ่ายให้ดูนะคะ
ใช่ค่ะ
และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะทุกคน มืดมาก <laughs> มาถึงกันเกือบตีสอง ตกใจต้นกล้วยแล้วหนึ่งไม่เคยเห็นต้นกล้วยปกติอยู่คอนโด <laughs> นี่นะคะทุกคนถ้ามาตอนคืนก็จะบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย ไอสลาม สลาม อันนี้เพื่อนป๊าป๊านะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นสระว่ายน้ำเดี๋ยวน่าจะพรุ่งนี้เช้าค่อยทำอะไรกินกัน ฟิวฟิว ทุกคนตอนนี้ก็คือนุ่นรอข้าวเด็กๆสุกเพราะว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะง่วงเกือบจะตีสามแล้วตายังใสแป้ว อยู่เลยเรานะ <laughs> ลิซ่า ลิซ่าจ๋า อาจุยจุยอาจุยจุยอุย อ่ะ อ่าไทเกอร์ โอ้ยหิวข้าวมาก หิวข้าวมากเลยลิซ่าบอกหิวไม่ไหวแล้ว โอเคทำหกอย่าทำหกเนี่ยจะติด พูดมาก อ่าเรียบร้อย
อร่อยไหม
อร่อยค่ะรอบดึกไม่ใช่รอบดึกหรือรอบเช้าตีสี่หิว
โอ้มีคาราโอเกะด้วยใช่ไหม
ใช่วันพรุ่งนี้เราตอนนี้ไม่ไหวแล้ว เชื่อว่าเด็กๆนอนกันแล้วอันนี้จะเป็นเด็กๆอ่าลิซ่ากับไทเกอร์ก็จะอยู่ตรงนี้ส่วนจัสตินยืนทำอะไรตรงนี้เลิกเดี๋ยวสำหรับคืนนี้เดี๋ยวนุ่นต้องขอตัวไปนอนก่อนนะคะเพราะตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลาตีสี่กว่าๆแล้วเดี๋ยวยังไงวันพรุ่งนี้เจอกันอีกทีค่ะบ๊ายบาย
ทำอะไรคะที่รัก
ทำไข่เจียวให้สามีทาน
โอ้ยสามีหิวข้าวเหรออันนี้อาหารอะไรอ่ะ
อาหารอิหร่านหมักแบบไทย mix อิหร่านเป็นบาร์บีคิวหอมแน่นอนเพราะว่าใส่รากผักชีลงไปด้วย
ตีหมูเมีย
หน้าตาไข่เจียวฝีมือนุ่นนะคะ
นี่ต้องกินแบบนี้ นี่
กันกันอ่า อร่อยไหม
อร่อยมากฝีมือเมียผมอร่อยมากที่สุด
เหล
<laughs>
ที่นี่จะมีบ้านถึงสองหลังด้วยกัน จะมี feel หนึ่งและ feel สองและบ้านหลังนี้ที่นุ่นอยู่ก็จะเป็น feel หนึ่งและหลังสีขาวนี้จะเป็น feel สองมีต้นมะละกอให้ด้วย ใครที่อยากกินส้มตำไม่ต้องเตรียมมะละกอมานะคะมาหล่อยเอาโลดล้อเล่นค่ะ ขอเจ้าของเขาก็ได้ค่ะ เจ้าของเขาใจดี และจุดเด่นของบ้านหลังนี้นั่นก็คือมีสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลางบ้านที่ใหญ่เบ้อเริ่มเบ้อเทิ่มแถมยังมีลานกว้างๆเอาไว้ปาร์ตี้ชมวิวกินหมูกระทะปิ้งย่างได้ด้วย และยังมีห้องครัวให้พร้อมอุปกรณ์ และหนึ่งห้องนั่งเล่นพร้อมชุดคาราโอเกะนุ่นร้องจนเสียงหายแล้วค่ะทุกคน feel สองจะมีทั้งหมดสี่ห้องนอนแถมมีห้องน้ำให้ในตัวทุกห้อง และจุดเด่นที่สาวๆห้ามพลาดนั่นก็คืออ่างจากุซซี่ขนาดใหญ่อลังการแบบนี้ นอนแช่ตัวไปชมวิวภูเขาไปฟินสุดๆ ซึ่งหลังนี้จะอยู่ใกล้กับอีกหลังที่นุ่นอยู่มากๆ หลังที่นุ่นอยู่จะเป็น feel หนึ่งตรงโน้นนะคะป่ะไปดูกัน
นี่โหห้องนี้สวยมาก วี ไอ พี เวอร์ห้องนี้เย็นนะเย็นนี่แล้วก็เปิดมาก็คือเจอสระว่ายน้ำเลยห้องนี้นุ่นให้เป็น number one ของที่นี่นะคะ ออกมาทางด้านนี้ก็จะเป็นที่สังสรรค์ใครที่มานะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะมาว่ายน้ำเล่นน้ำอะไรได้เลยนะคะ มันจะเป็นบรรยากาศที่แบบแนวครอบครัวอบอุ่นอบอุ่นหน่อย เพราะว่ามันก็จะเป็นโซน อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องครัว ส่วนอันนั้นก็จะเป็นห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำรวมนะคะ ทุกคนสามารถเข้าได้นะ บ้านหลังนี้จะมีทั้งหมดสองชั้น แล้วก็มีชั้นใต้หลังคาเนี่ยวิวข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่วิวเขา มาห้องขวามือ ห้องขวามือก็จะเป็นห้องนี้ ฝั่งนู้นก็จะเป็นรีสอร์ทเปิดออกมาคือเจอวิวภูเขาแบบนี้เลยนะคะ ห้องนี้นุ่นจะบอกว่าห้องเนี้ยบรรยากาศคือดีนะคะ ทุกคนเพราะว่าสามารถมองเห็นวิวได้ทุกทิศทางเลย แล้วก็มีระเบียงให้ด้วยนะคะ ทุกคนจริงๆเขามีฟูกรองรับนะคะ สามารถเอาฟูกอะมาปูนอนได้นะคะ ถ้ามากันเยอะๆจริงๆเนาะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซฟาเอาไว้นั่งเมาส์มอยกันได้นะคะ ส่วนตรงนู้นนที่ทุกคนเห็นอันนั้นจะเป็นห้องใต้หลังคา เดี๋ยวนุ่นจะพาเข้าไปดูห้องนุ่นนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนุ่นเมื่อคืนน่ะถ่ายทุกคนอาจจะยังไม่เห็นบรรยากาศว่าบรรยากาศห้องนี้เป็นยังไง ห้องนุ่นก็จะเป็นวิวภูเขาเหมือนกันนะทุกคน เนี่ยอันนี้จะเป็นที่นั่งของห้องที่นุ่นอยู่นะคะ อันนี้ห้องน้ำ pet friendly ด้วยนะคะ ทุกคนพาน้องหมา น้องแมวหรือว่าเป็นนกอะไรเงี้ยก็คือรับหมดเลยนะคะ แล้วดูสิ นี่มีระเบียงแบบใหญ่มากนะคะ Do you like tiger?
Yeah.
Justin, Lisa?
Justin kills me.
<laughs> จัสตินชอบกัดนะคะทุกคน Everyone can touch him.
Super friendly.
Him not dangerous. But Justin, Justin <laughs> ยังไงบ้างลูก โอเคไหมคะลูกป๊าป๊าไปไหนล่ะ ไทเกอร์ ไทเกอร์ไปไหน จุ๊บจุ๊บ ได้ลูกสาวมามีมันน่ารักน่าจังไอ้ลูกสาวมามีมันน่ารักน่าจัง ว้าว บาร์บีคิวน่าทานไหมทุกคนโอ้โหน่ากินมากทุกคนอันนี้บาร์บีคิวเนี่ยบาร์บีคิวอิหร่านนะคะทุกคนเขาจะใส่เป็นที่จับแบบอย่างนี้นะคะทุกคนแล้วก็ไม่ร้อนน่าทานเนาะทุกคนดูซิ พี่หมวยหรือว่าเราจะไปทำส้มตำรอ
ได้
นะทำส้มตำรอ อันนี้เราจะทำส้มตำ เราจะใส่น้ำตาลแค่นี้พอนะคะทุกคนพอเป็นพิธีปลาก็จะใส่ไปหน่อย
แซบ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 ทั้งเพชรทั้งแซบแซบก็ถึงสวง
ควันน่ะที่แกเห็นนะมันอยู่ข้างนอกมันไม่ได้เข้ามาเป็นอะไรอ่ะ อ่ะมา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 ไม่ได้อีกเดี๋ยวขี้ ได้
ค่ะ น่ากินอะไรมาก
ยังไม่ได้ชิมเลย ชิมดิตรงนี้
بناس خانم یه تیکه ازش امتحان کنین و اوکی.
มาดูหน้าตา หน้าตาน่ารับประทานไหมคะทุกคน ตอนนี้มีผัดผักบุ้งผัดบรอกโคลีแล้วก็ส้มตำนะคะโอเคปะไปกินกัน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กินอาหารเย็นกันแล้วนะคะนี
อร่อยมาก
่ เป็นยังไงบาร์บีคิวอร่อยไหมฝีมือพี่หมวย
เออ อร่อยมาก
หน้าตาน่าทานมากนะคะทุกคน
อืม
กับข้าวแบบเรียงรายมาก เยอะมากดูไทเกอร์สิ
ไทเกอร์
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามากินข้าวกัน ขอชิมบาร์บีคิวนี่
ไอ้ บาร์บีคิวประเทศไทยอร่อยมาก
Lately I've been thinking way too much about whether I'd even
บางทีการที่เราได้ออกมาใช้ชีวิตกับคนที่เรารักและสิ่งที่เรารักในสถานที่ที่สวยงาม มันก็ทำให้เรามีความสุขได้เหมือนกันนะคะ
If don't clean fast, it
อากาศจะได้ยินสดชื
สด่ชื่นเลย
น
Very good. Very good. Everything. ถามอย่างเดียว
เมื่อกี้นั่งหอบใหญ่เลยที่รัก ไอ้ก็เลยเอาน้ำมาใส่ให้
อืม
ดูเสียงดูเสียงจัสตินทุกคนคือแบบว่ามาจนถึงตรงนี้เลย
ฟิว อืม
ก็คือเมื่อคืนมาถึงก็ประมาณ
อืมที่สามแล้วก็นอนที่ห้า
ตีสามแล้วก็ นั่งคุยกับเพื่อนไปอีกประมาณตีห้าแล้วก็เข้าไปนอนแล้วทีนี้ก็รู้สึกแบบว่าปวดหัว
อืม
เพราะว่านอนเช้าเลยนะคะ ก็เลยค่อนข้างที่จะไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับป๊าป๊านะ แต่ว่าสำหรับคนอื่นก็คือแบบสนุกจอยกันม่วนกรุ๊ปนะคะ
อืมใช่
ทุกคน จัสตินอย่างเงี้ยก็คือชอบจัสตินไม่ต้องพูดถึงนะคะ เพราะว่าเขาอยากมาที่นี่อยู่แล้ว feel feel เนาะ
ฟิวที่นี่แค่อากาศไม่ร้อนด้วยเหมือนคนเทพ
อากาศไม่ร้อนเพราะไม่ไม่รู้นะเวลานุ่นไปที่ไหนอ่ะฝนมันชอบจะแบบจะตกลงมาปล่อยๆเหมือนรอบนั้นนะนุ่นไปนครนายกฝนก็ตกลงมา พอมาที่นี่วันนี้ก็มีฝนตกนะคะ ทุกคน แล้วทีเนี้ยมันก็ทำให้อากาศอ่ะมันไม่ร้อนเกินไป
ฝนตก อืมไม่ร้อนเกินไปใช่
อืม
แล้วก็วิวก็สวยที่ทุกคนดูดิวิวสวย
วิวสวยมาก
สวยมากจริงๆอ่ะ อยากอยู่ที่นี่เป็นเดือนเลย
<laughs> จริงๆทุกคนอยากอยู่แบบว่าสักสองคืนอ่ะ
<laughs> ใช่
ถ้าใครอยากมานะคะ ก็คือตรงนี้เลยนะคะ ฟิลฟิลเขาใหญ่ แล้วก็สำหรับราคานะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวนุ่นแปะราคาบอกให้แล้วกันเนาะเพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าแต่ละวันอะไม่เหมือนกันนะคะ
อืม
ราคามันก็จะเปลี่ยนไปตามแต่ละวันเนาะที่นี่เป็น pet friendly มีห้องน้ำในตัวทุกห้อง ใครอยากให้เราทำคลิปแนวนี้อีกนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Justin Family ด้วยนะคะ ทุกคน สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน
ใช่ครับ
บ๊ายบายค่ะ
ว้า